สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ช่องเทพAkhaทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ด นะครับ เดือนที่สองนะครับ เดือนแห่งความรัก ผมเองก็มาอยู่ที่ป่าที่ดอยวันนี้ วันนี้ผมก็เตรียมแผนมานานนะครับกับพ่อนะครับ ว่าจะสร้าง อยากจะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสร้างที่อยู่ให้กับแพะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูวิธีสร้างวันนี้นะ ก็เราเตรียมมากับครบแล้วนะครับ เรามีสังกะสีนะครับ หลังคาเรามีเสา นะครับ วันนี้เราจะเริ่ม วางโครงสร้างตรงนี้นะครับ ตอนนี้พ่อกำลังไปตักไม้สำหรับทาน สำหรับตอกเสาหลักนะครับ นะครับพ่อไปตัก ไม้มาสองลามนะครับ เพื่อจะวางจะปักเสาแบบนะครับทำแบบบ้านๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้เสาหลักหกเสานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็พ่อก็เริ่มขุดละ เราจะวางเสากันนะครับวันนี้ หกต้นนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดนะครับ วันที่สองนะครับ เราก็จะเริ่มขึ้นโครงเสานะครับ วันนี้เมื่อวานเทปูนไว้หมดละ ตอนเช้าเราขึ้นเสาเสร็จนะครับ ช่วงบ่ายเราก็มาขึ้นโครงสร้างต่อนะครับ นี่ครับ วันที่สองนะครับ เราก็เก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้องานวันนี้ วันนี้ก็ขึ้นโครงเสาเสร็จนะครับ แดดร้อนช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยครบนะครับ ก็ได้ประมาณนี้วันที่สองนะ วันนี้เป็นวันที่เราเริ่มใส่หลังคานะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ พอดีผมทำธุระแล้วเพิ่งกลับมานะครับ ก็เลยมาดูว่าความคืบหน้าที่พ่อทำไว้ไปถึงไหนนะ ตอนนี้นะครับ พ่อก็ใส่หลังคาไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนในว่าทำอะไรตอนนี้นะครับ นี่แผนเราคือ จะมัดเป็นท่อนอย่างนี้ใส่นะครับ เรียงให้หมดเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สองของเดือนนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ มาดูความคืบหน้าที่พ่อทำไว้นะ ผมไม่ได้มาหลายวันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราขึ้นหลังคาอะไรเรียบร้อยนะครับ ขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้เราก็มาตีเป็น ตอนแรกจะสับฝ้านะครับ ตอนแรกมีแผนจะสับฝ้า แต่ว่าพ่อกับผมก็ตัดสินใจว่าไม่ทำ เพราะว่า กลัวมันจะ ผุง่ายเกินไปนะครับ แล้วจะไม่มี ไม่มีที่ระบายลมได้ดีนะครับ เราก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้นะครับ ตีรอบแล้วนะครับ เหลืออีกสองมุมแค่นั้นนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ เป็นเวลาเย็น ผมก็เลยมารับพ่อนะครับ พ่อวิ่ง รอบหมดเลยนะครับ พ่อทำที่ครึ่ง ทำที่ขึ้นไว้นะครับสำหรับ ไว้ขึ้น ขึ้นไปพักน้ำบนครับ วันนี้นะครับ ก็มากับพ่อนะครับมาดูแพะนะครับ เนื่องจากว่าเราทำคอกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแพะนะครับครับ สวยมากครับ เราคุยราคาไปแล้วเรามาเอานะครับรอเจ้าของนะครับ มีตัวเล็กด้วยนะครับ เราเอาแม่ไปสามแล้วก็ผู้หนึ่งนะครับ สวยงามครับ สีดำตัวนี้สวยมากครับ ผมชอบตัวนี้ ไม่รู้ว่าตัวไหนที่พ่อดูไว้คุยกันราคาไว้นะ ตัวห้าหกพันนะครับเนี่ย พ่อบอกว่ามีตัวหนึ่ง หมื่นกว่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ สวยมาก พ่อบอก ตัวนี้นะครับอภีคนที่เลี้ยงบอกว่า ตัวนี้นะครับ ราคาหมื่นกว่านะครับ ตัวนี้หมื่นสองหมื่นสามนะครับเนี่ย สวยมาก อันนี้บาทแล้วผีมั้ง โอ้ไม่ธรรมดาครับ แพะตัวเป็นหมื่นนั่นแบบนี้ครับ
哦，要不我没要来疼了， <laughs> 俺。
กำลังจับนะครับ น่าจะจับยาก
我会着，
ตอนนี้เราได้ตัวแม่มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้พี่แกบอกว่าใกล้คลอดแล้วนะครับ บอกว่าท้องแล้ว อีกไม่กี่สัปดาห์แล้วมั้งเนี่ย
ใกล้เขาละนมออก
อ๋อ พี่ว่าอีกสามอาทิตย์นะครับ
给嘞，到嘞，
สองสามอาทิตย์
反正叫你。
เรามาถึง เย็นมากนะครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มจะได้นะครับ เราจะมัดไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูนะครับ เหนื่อยมาก วันนี้วันจันทร์นะครับ ผมก็มาแอบดูนะครับ อืม เมื่อเช้าพ่อปล่อยลงมาให้กินหญ้าละ ตอนแรกมันตื่นสถานที่ใหม่นะครับ คืนนี้นะครับ ผมมาเฝ้าแพะกับพ่อนะครับ มานอนที่ไร่คืนนี้ ยังไม่ได้โซลาร์เซลล์เลยนะครับ เนี่ยพ่อได้หนูมาตัวหนึ่ง น่าจะเป็นหนูนาเนี่ย พ่อยิงได้ เดี๋ยวต้องปิ้นหนูกินครับ อาหาร อาหาร รอบดึก เอ๊ะล่ะ นี่ครับ อาหารอันโอชาคืนนี้ ก่อนนอน อืม อร่อยใช้ได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาทำรั้วของแพะนะครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาล้อมใช้สแลมนะครับ ดื้อมากนะครับเนี่ยสามสี่ตัวเนี่ย ตอนนี้เราล้อมเสร็จแล้วนะครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยกับแพะเนี่ยครับ เวลาเราจะล้อมมันก็จะวิ่งออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับมันก็นี่เป็นบริเวณที่เราเลี้ยงแพะนะครับ เราล้อมไว้นะครับ ตรงนี้เป็นกระท่อมนะครับ อนาคตเราจะสร้างที่พักตรงนี้นะครับ นี่คืออาหารเย็นของเรานะครับปลากดนะครับ แหนม ได้พึ่งมาลังหนึ่งนะครับนี่ตำน้ำพริกแล้วก็ผัดผัดนะครับ
แล้วดิ
อยู่ไร่อยู่นาก็แบบนี้นะครับ กินตามนี่เราก็มีโซลาร์เซลล์สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ วันนี้เป็นคืนวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันนี้เราได้มาอีกห้าตัวนะครับ เราไปซื้อเพิ่มมาอีกห้าตัว มันกระทืบเท้านะครับ สงสัยยุงจะกัดนะครับ ผมมีโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตกปลาเล่นครับ พอไปละเทื่องอ่ะดอเทื่อคำไงเดี๋ยวลองดูว่าคืนนี้จะได้สักกี่ตัวนะ วันนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วนะครับ มาเที่ยวหาพ่อนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวดูแพะนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่เก้าตัวนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยแพะกับพ่อให้มันไปกินหญ้านะครับ เราจะไปปล่อยแพะกันแล้วเช้าวันนี้ อยู่จนชินแล้วนะครับ ไม่ค่อยร้องเลยนะครับ ไม่ค่อยเสียงดังแล้วเราก็มาถึงแล้ว ตอนนี้เรามีทั้งหมดเก้าตัวนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ รอบแรกเรามีห้าตัว รอบแรกเรามีสี่ตัว เราได้มาอีกห้าตัวนะ สวยงามนะครับ ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวจากฝูงสี่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ครับมันหลุดแล้วมันไปมันนะครับ เราต้องแกะแล้วก็เอาตัวนี้ไป ตัวนี้มันดื้อนะครับเนี่ย ตัวนี้มันดื้อ ปล่อยไม่ได้เด็ดขาดไอไอตัวนี้ก็ดื้อนะไอหนึ่งเนี่ย ไอหนึ่งไปไหน ไปไปกินหญ้าตัวอื่นไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ เรามีผู้เลี้ยงอีกอีกคนหนึ่งไอเหลืองของเรา เก่งมากนะครับ ตัวนี้เป็นทำหน้าที่ช่วยพ่อเฝ้านะครับเห่าอีกละไล่มาออกมาอ้าวไล่มามาเห่ามันออกมาพ่อก็เอาลงสบายมาก ไปไปช่วยพ่อไปอ่าตามพ่อไป ผมต้องมัดมันตัวไว้นะครับเดี๋ยวมัดตัวนี้ไว้ พอครับตัวอื่นไม่ไปไหนมันแยกนะครับเนี่ยอันนี้คือตัวที่มากลุ่มแรกครับ สี่ตัวนี้จะมาชุดแรกมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันก็เลยชอบแยกเป็นกลุ่มนะครับ พอต้องมัดชุดนี้ไว้ก่อน ก็มาปัดต่อนะข้างนอกคือดับอยู่เลยไปเถอะ แม่เรียกแล้วไป ขึ้นไปหาแม่ ทำอะไรทำอะไรฮะ <laughs> ทำเป็น จะเจ๊ไม่ถึงไหมเนาะ หนีเลย กลัวเลย ไปไปหาแม่ไป ภาษาขาวละคำนะครับเสนอคำว่าจีเมียนะครับ จีเมียแปลว่าแพะนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ใช้เวลานานมากเกือบเดือนหนึ่งนะครับที่ถ่ายทำ เจอกันใน อี พี หน้านะครับ